สวัสดีค่ะ การทำบุญเสริมดวงชะตา เสริมโชคลาภ หากมีโอกาสควรที่จะไปทำกันนะคะ หากมีเวลาหรือช่วงวันหยุดยาวเทศกาลต่างๆ กิจกรรมช่วงวันหยุดของครอบครัวชาวพุทธอย่างเรา ก็คงไม่พ้นการวางแผนไปทำบุญไหว้พระขอพร งั้นเราไปดูกันว่า เคล็ดทำบุญเสริมดวงชะตา และสถานที่ไหว้พระทำบุญควรไปที่ไหนกันบ้าง เคล็ดทำบุญเสริมดวงชะตาเสริมโชคลาภ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษในปีพุทธศักราช 2560 นี้ มีดาวมฤตยูทับลัคนาราศีเมษ เป็นดวงชะตาต้องอุบัติเหตุ หรือการผ่าตัดได้ ขอให้ท่านไปทำบุญบริจาคโลหิตอย่างเป็นประจำ หากมีการโยกย้ายที่อยู่ก็ขอให้ย้ายไปดวงชะตาท่านดาวพฤหัสบดีจะจรเล็งลัคนาในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2560 เป็นต้นไป ชีวิตท่านจะดีขึ้นมากกว่าเดิม ดังนั้นชาวราศีเมษควรทำบุญด้วยสังฆทานยา เป็นเจ้าภาพอุปสมบท หากจักบูชาพระขอให้นึกถึงหลวงปู่ทวด หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคล วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดโพ ซึ่งชื่อนี้มาจากชื่อเดิมของวัดคือ วัดโพธาราม เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 มีโบราณสถานและโบราณวัตถุสำคัญแห่งยุคสมัยอยู่มากมาย เชื่อกันว่าเมื่อได้กราบไหว้พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนที่องค์ใหญ่และสวยงามที่สุดในไทย จะอยู่ดีกินดีตลอดทั้งปีนะคะ วัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหาร หรือวัดแจ้ง นี่ก็มักจะเป็นวัดแรกๆที่ผู้คนไปกราบไหว้เอาฤกษ์เอาชัยต้อนรับอรุณแรกแห่งปีใหม่ โดยวัดนี้ซุ้มประตูยอดมงกุฎซึ่งเป็นประตูหน้าเข้าสู่พระอุโบสถ มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก เพราะด้านหน้าประตูจะมีรูปปั้นยักษ์ตั้งอยู่ โดยรูปปั้นยักษ์ทางด้านขวามีนามว่าสหัสเดชะ ด้านซ้ายมีนามว่าทศกัณฐ์ ซึ่งยักษ์ทั้งสองตนนี้เป็นตำนานคู่กับวัดนี้ และก็มีความเชื่อกันว่าได้ไหว้พระวัดอรุณแล้วชีวิตโรจน์รุ่งทุกคืนวัน ถัดมาไม่ใกล้ไม่ไกลกัน วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร วัดนี้เคยเป็นที่จำพรรษาของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จโต หลวงปู่โต พระเกจิเถราจารย์ ผู้มีปฏิปทาจริยาวัตร เป็นที่เลื่อมใสศรัทธายิ่ง เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนจำนวนมาก นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้เป็นเจ้าของบทสวดชินบัญชรอันลือเลื่อง โดยในบริเวณวัดนี้มีหอพระไตรปิฎกเก่าแก่ เดิมเป็นเรือนเก่าของรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อครั้งยังทรงรับราชการเป็นราชวรินทร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นปูชนียสถานชั้นเอกของสถาปัตยกรรมไทย เชื่อกันว่าหากได้กราบไหว้พระที่วัดระฆัง จะมีชื่อเสียงโด่งดัง คนนิยมชมชื่อตลอดปี ขยับจากกรุงเทพออกไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เช่น วัดใหญ่ชัยมงคล สถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ผู้คนนิยมไปชมและกราบไหว้เจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ด้านหลังวัดมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีผู้นับถือศรัทธาเข้าสักการะกราบไหว้โดยตลอด เชื่อกันว่าเมื่อได้ไหว้พระใหญ่ชัยมงคล จะทำให้หน้าที่การงานใหญ่โต มีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งหลาย วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นกัน ผู้คนนิยมไปกราบหลวงพ่อโตซัมปอกง หรือพระพุทธไตรรัตนนายก ซึ่งนับเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ลงรักปิดทอง ที่มีอายุมากที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีความเชื่อกันว่า เมื่อได้กราบไหว้แล้ว จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในอาชีพการงาน กิจการรุ่งเรือง ดังสมัญญาพระพุทธไตรรัตนนายก ถ้าไปที่จังหวัดราชบุรีก็เช่น วัดพระศรีอาน นอกจากได้ไหว้พระศรีอริยเมตไตรยโพธิสัตว์ ยังได้ชมความงามของพระอุโบสถที่ตกแต่งด้วยงานปูนปั้นสีทองทั้งหลัง เหลืองอร่ามด้วยศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย ใช้เวลาสร้าง 37 ปี ด้วยแรงศรัทธาจากชาวบ้าน โดยมีมูลค่าในการจัดสร้างรวมกว่า100 ล้านบาท ซึ่งด้วยตัวโบสถ์สีทอง จึงทำให้พากันเรียกขานว่า อุโบสถทองคำ100 ล้าน เชื่อกันว่าหากแตะบานประตูไม้แกะสลักบานใหญ่ของอุโบสถแล้วอธิษฐานจะประสบความสำเร็จสมดังปรารถนา วัดถ้ำเขาน้อย จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมเป็นแบบจีนที่งดงาม เรียบง่าย ตามแบบของศาสนาพุทธ นิกายมหายาน ตามที่ชาวยวนนับถือ โดยตั้งอยู่บนยอดเขา สามารถเข้าสักการะขอพรเทพเจ้า และพระบรมสารีริกธาตุ หากขึ้นถึงเจดีย์ชั้น 7 ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระองค์ พระบรมสารีริกธาตุได้กราบนมัสการถือเป็นมงคลชีวิต วัดที่สงบ เหมาะแก่การนั่งสมาธิ ถ้าที่จังหวัดอุทัยธานีก็เช่น วัดถ้ำเขาวง วัดไม้เก่าแก่ท่ามกลางภูเขาหินปูน ตัววัดเป็นอาคาร4ชั้น มีลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบทรงไทยสร้างจากไม้ ด้านหลังเป็นเขาหินปูนสูงตระหง่าน ส่วนด้านหน้ามีบ่อน้ำซึ่งมีปลาอาศัยอยู่มากมาย หากได้ไปเยือนวัดแห่งนี้ เริ่มต้นปีจะรู้สึกปลอดโปร่งทั้งกายและใจ ไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็เช่น วัดโสธรวรารามวรวิหาร ไหว้หลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองปางสมาธิ ลงรักปิดทองแบบล้านช้าง ขอบารมีหลวงพ่อ ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยและอันตรายทั้งปวง ที่จังหวัดตราดก็เช่น วัดบุปผาราม กราบพระประธานหลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางมารวิชัย สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยา มีพุทธลักษณะพิเศษคือที่นิ้วมือนิ้วเท้าของท่าน ช่างได้สร้างให้มีลักษณะต่างจากพระพุทธรูปทั่วไป โดยเป็นสีขาวขุ่น มีเล็บเหมือนมนุษย์ มีพิพิธภัณฑ์รวบรวมโบราณวัตถุ ทรงคุณค่าไว้มากมาย โดยเฉพาะพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นมงคลสูงสุด ไปทางอีสานก็เช่น ไหว้บูชาพระธาตุที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม การบูชาพระธาตุอันเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เชื่อว่าจะนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ หากบูชาด้วยจิตใจศรัทธาอันบริสุทธิ์ หมั่นกราบไหว้เมื่อมีโอกาส อานุภาพแห่งพระธาตุจะดลบันดาลให้เกิดสิริมงคลในชีวิตของผู้บูชา วัดหนองแวง จังหวัดขอนแก่น ไปไหว้พระมหาธาตุแก่นนครหรือพระธาตุเก้าชั้น ลักษณะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กก่ออิฐถือปูน ฐานสี่เหลี่ยมเรือนยอดทรงเจดีย์ จำลองแบบจากพระธาตุขามแก่น มีพระจุลธาตุ4องค์ 4มุม มีกำแพงแก้วพญานาค7เศียรล้อมรอบ เชื่อกันว่าบูชาพระธาตุเก้าชั้น เปรียบดังบูชาพระพุทธเจ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ชีวิตก้าวหน้ารุ่งเรือง หากลงทางใต้ ถ้าที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เช่น วัดห้วยมงคล วัดที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลก เดิมใช้ชื่อว่าวัดห้วยคด เชื่อกันว่าเมื่อได้ไหว้หลวงพ่อทวดที่วัดห้วยมงคลแล้ว ด้วยอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ จะดลบันดาลให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขยับไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นมิ่งขวัญชาวเมืองนคร ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายคือ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวนครเรียกว่าวัดพระธาตุ ไปกราบพระบรมธาตุเจดีย์ ภายในวัด ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เพื่อความเป็นมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ ลงไปที่จังหวัดภูเก็ตก็เช่น วัดฉลอง นมัสการหลวงพ่อแช่มและหลวงพ่อช่วง ผู้ก่อตั้งวัดฉลอง ซึ่งชาวบ้านเลื่อมใสและศรัทธาหลวงพ่อทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง ท่านมีชื่อเสียงด้านปรุงยาสมุนไพร และช่วยเหลือชาวภูเก็ตต่อสู้กับพวกอั้งยี่ ที่ได้ก่อเหตุจลาจลในช่วงปีพุทธศักราช 2419 วัดนี้เป็นวัดที่มีความสวยงามตระการตา มีพระอุโบสถและเจดีย์ที่สำคัญ โดยเฉพาะพระมหาธาตุเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งทั้งอลังการและสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชีวิต ยังมีอีกหลายสถานที่ในโอกาสหน้าจะได้เอามานำเสนอให้ทุกท่านรับชม ฝาก Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ